สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องคนจะรวย ช่องของเราเป็นช่องที่ให้เกี่ยวกับแนวทางของฮานอยนะครับ ซึ่งในแต่ละวันเราจะให้อยู่ 3 ตัวด้วยกันก็คือฮานอยพิเศษฮานอยปกติ และก็ฮานอย VIP นะครับ มาดูสำหรับ ผลรางวัลที่ออกของงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ สำหรับฮานอยพิเศษเลขที่เราให้ไว้นะครับคือ645นะครับ เลขที่ออกนะครับ024นะครับ3ตัวบนล่างออก40ครับ เลขเด่นที่ให้ไว้คือ4นะครับเข้าบนและล่างนะครับ2440ครับ และมาสำหรับฮานอยปกตินะครับเลขที่ให้ไว้คือ597นะครับ เลขท้าย3ตัวบนที่ออกคือ697ครับล่าง90ครับ สำหรับงวดนี้เข้าเต็มๆนะครับผม97นะครับ เข้า2ตัวบนนะครับส่วนล่างเข้า9นะครับ90ครับ อันนี้เฉียดนิดเดียวนะครับสำหรับ6ทางเราให้ไว้เป็น5นะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ สำหรับฮานอย VIP ในงวดนี้นะครับเลขที่ให้ไว้คือ069สำหรับเลขท้าย3ตัวบนฮานอย VIP ออก553ครับล่างออก12นะครับ ฮานอย VIP ไม่เข้านะครับ สำหรับผู้ที่ถูกรางวัลก็อย่าลืมแบ่งเงินบางส่วนไปทำบุญนะครับ จะได้เป็นการเสริมบุญบารมีให้กับตัวท่านเองนะครับผม ต่อไปเราจะมาเริ่มของ แนวทางฮานอยในงวดประจำวันที่2กรกฎาคมนะครับ อย่างที่กล่าวไว้ในคลิปต้นๆนะครับ เลขแนวทางของเรานี่มาจากสถิตินะครับไม่ได้มาจากการคำนวณนะครับผม เพราะฉะนั้นจะไม่มีสูตรตายตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับฮานอยพิเศษในงวดนี้นะครับ เลขที่ให้นะครับ 2 9 4 ครับ งวดนี้เด่น 9 นะครับ สำหรับฮานอยปกติเลขที่ให้คือ 4 7 9 ครับงวดนี้เด่น 7 นะครับ และฮานอย VIP ครับ 6 1 5 ครับ เด่น 1 ครับผม ตอนนี้ทางช่องของเรามีเพิ่มช่องทางการติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือทาง Facebook นะครับ ยังไงเราหากท่านใดอยากทราบผลการออกรางวัลก่อนล่วงหน้านะครับ ก็สามารถกดเข้าไปที่เพจ Facebook ได้เลย แล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าหากใครชื่นชอบคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ